สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมบอดี้การ์ดถูกพูดถึงในหมู่แฟนคลับของแบมเป็นอย่างมาก ถึงการทำหน้าที่ดูแลแบมได้เป็นอย่างดี อย่างตอนแบมเดินทางไปร่วมงานหลุยส์วิตตองปารีสแฟชั่นวีคก่อนเริ่มงานแบมมีแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับที่ไปรอเจอบอดี้การ์ดดูแลให้แบมแจกลายเซ็นได้อย่างสะดวก และตอนแบมกำลังจะขึ้นรถบอดี้การ์ดดูแลระวังศีรษะแบม ต่อมาในงานแบมมีทักทายผู้คนที่ไปร่วมงาน แล้วก็ได้วางกระเป๋าไว้ที่พื้นบอดี้การ์ดเห็นก็ดูแลหยิบมาถือไว้ให้ รวมถึงช่วงแบมสัมภาษณ์สื่อเหมือนมีอะไรติดเสื้อแบมบอดี้การ์ดดูแลหยิบออกให้ ต่อกันที่ตอนแบมกำลังเดินทางกลับจากงาน ช่วงขึ้นรถบอดี้การ์ดดูแลระวังศีรษะแบมกระแทก และวันต่อมามีคนมารอเจอแบม แบมมีแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับที่ไปรอเจอบอดี้การ์ดดูแลให้แบมแจกลายเซ็นได้อย่างสะดวก รวมถึงมีการคนรุมแบม นอกจากนี้บอดี้การ์ดมีดูแลทางให้ตอนแบมกำลังจะข้ามถนน มาต่อกันที่สนามบินเกาหลี ตอนเดินทางกลับจากประเทศฝรั่งเศสบอดี้การ์ดดูแลส่งแบมขึ้นรถตามภาพ